สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเราครับอย่าเยอะ Fishing ครับ นี่ครับเรามาถึงหมายครับ รอบที่แล้วครับเรามาลองหมายนี้มีตัวจับดีครับ รอบนี้มาซ้ำครับโหแต่รอบนี้ไม่ไหวครับไม่น่าจะไหวครับดูสวะ แน่นเลยครับ ไม่รู้จะหย่อนได้หรือเปล่า เอาครับเดี๋ยวผมช่วยพี่นิดเอาเรือเข้าฝั่งเลยครับ เอาเข้าเทียบท่าก่อน เขาคนเดียวไม่น่าจะรอด <laughs> นี่ครับเราก็เอาเรือมาจอดเทียบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานี่ครับ เป็นโป๊ะ น้ำนิ่งมากเลยครับดูสวะไม่ ไม่ไปไหนเลยครับ น้ำกำลังเทอะอยู่ครับเดี๋ยวน้ำจะขึ้น นี่ครับพี่นิดหย่อนแล้วครับ
กินก่อนย่อมได้เปรียบ
เอางั้นเลยเหรอ ใช้กี่คันวันนี้
สาม
สามคันเหมือนเดิม ใช้คนละสามคันครับนี่มาดูอุปกรณ์ในการตกกุ้งครับ นี่ครับก็เป็นตะกั่วห้ากรัมครับ สิบกรัมสิบห้ากรัมครับ ที่ผมใช้ ที่ใช้บ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นห้ากรัมครับพอเราตกน้ำไม่ค่อยแรง แล้วก็เป็นลูกปัดครับลูกหมุน แล้วก็เป็นตาเบ็ดนี่ตาเบ็ดเราก็จะผูกเตรียมทิ้งไว้ประมาณนี้ครับ เพื่อความสะดวกครับผม นี่ครับเราก็ร้อยเข้าอย่างนี้ครับนี่ ลูกปัดลูกหมุนครับ แล้วก็ตะกั่ว แล้วก็ผูกชิ่งหน้าประมาณนี้ครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเข็มดัดนะครับดัดเองครับ ส่วนเหยื่อครับผมที่เราใช้ในวันนี้ครับ ไส้เดือนเหมือนเดิม นี่ครับไส้เดือนก็จะประมาณนี้ หมายนี้ครับ มันเลาะมาซ้ำหมายเก่า ลองดูว่าวันนี้จะ work หรือเปล่า ครับไม่รอช้าเดี๋ยวผมขอหย่อนกันนะครับ เดี๋ยวแพ้พี่นิดครับ พี่นิดนี่ชอบชิงความได้เปรียบ <laughs> เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าวันนี้ พวกผมผมและพี่นิดจะมีผลงานให้ชมมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันครับผม นี่ครับก็ได้หย่อนเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหหาดแมงปอเกาะเลยอะ
สามคัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่า จะมีตัวจับไหม แต่น้ำไม่เดินเลยครับดูครับสวะ สวะ อืดมากเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวจับหรือเปล่า เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผม นี่ตัวกินเหรอ อืม ไม่กลัวปากฉีกบ้างเหรอพี่
กินน้ำลึกกินนะ
กินน้ำลึกเหรอ ต้องตีออกอะดิ
เพราะตรงกลางตรงกลางน้ำไหล กลางน้ำไหล กระตอ
อ๋อ
มันจะอยู่ใกล้ๆตอเยี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ครับผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วครับ ยังไม่โดนสักตัวเลยครับ พี่นิกก็ยังไม่โดนเหมือนกันครับ
น้ำยังไม่น้ำยังไม่เดิน
น้ำเพิ่งจะเนี่ยครับน้ำเพิ่งจะเริ่มเริ่มเดินลงแล้ว
ยัดเข้าไปเลย ใช่ป่ะ
น่าจะเป็นปลา
เฮ้ย
เฮ้ยกุ้งอุ้ยมาแล้วครับตัวแรกโอ
โอ้ โห้
ไข่แตกแล้วนี่ครับ
ไข่แตก
อ๋อตัวแรกของผมมาแล้ว พี่นิดได้ยังยังไง
เซ็งเป็ดเลย
เอาครับ วันนี้ผมนำพี่นิดแล้วครับผม
เลิกไม่ดีก็ตรงนี้แหละ
อ่านำพี่นิดแล้ว
ให้สอง สองท้ายกินนอกแค่
กินนอกกินนอกโยนออกนอก
ไม่ กินจอย
หย่อนปุ๊บกินปั๊บ นี่ครับ แต้มแรกครับผม ยอด โอ้ยมาแล้วแต้มที่สองครับผม ว้า ยอดน่าจะกุ้งนะ ขอให้เป็นกุ้งครับผม หลังจากที่เฝ้าตรงนี้เกือบสองชั่วโมงแล้วว้าวกุ้งนี่เป็นไง เป็นไงพี่นิดวันนี้ผมนำพี่นิดแล้วครับผมนี่
ดักหลุมนอกเหรอ
ใช่ใช่กินนอก
ถอยก่อนเลย
เฮ้ยต่อยก่อน ใช่เปล่า ตามไม่ทันนะ เอาครับ น้ำเดินแล้ว
ตายไหม
กุ้งก็ยังไม่จับครับ ได้มาสองตัวครับ
ไม่จับกูจับแล้วเนี่ย
<laughs> ย้ายครับ
ไม่จับลมลมจะจับอยู่แล้วเนี่ย
นี่ครับ ย้ายย้ายย้ายนะครับ เก็บของ
ไม่จับลมจะจับแล้วเนี่ย
โกโกโก้
หาทั้งโขดหินนี่แหละ
ไปหาโขดหินเนี่ย โขดหินไหน
อืม
ข้างหน้า
ข้างหน้าเยอะแยะ
ไปครับผม
นี่
โหแล้วเรือจะเอาเรือออกได้โอ้โหดูครับ
เออ ลงแล้ว
แน่นเลย <laughs> โอ้โหสุดยอด ไปครับย้ายไม้ เอาแล้วครับตัวแรกของพี่นิด หลังจากเราย้ายหมายมาครับ หลบแดดครับไม่รู้จะไปไหน เลยมาเลาะใต้เขื่อนอุ้ย เจอไซส์ครับนี่ โอ
แจ๋ว้
เออเชียบ นี่ครับผมไซส์สวยครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอกสตาร์ทที่สตาร์ทที่หลัง
ย้าย ดังกว่า
ดังกว่า
ย้ายหมายปุ๊บพี่นิดเอาเลยครับ นี่ครับก็มา สันเขื่อนครับร้อนครับ ไม่ไหวครับ หลังจากที่ ไปหมายแรกมา ได้มาสองหน่อสองตัว ก็มานี่ครับ เลาะใต้สันเขื่อนดีกว่าครับร้อน เดี๋ยวดูกันครับว่าใต้สันเขื่อนนี้เราจะ โดนกี่ตัว อย่าไปยอมแพ้เขาสิต๋อง ข้างนอกก็กินนะทำเป็นเล่นไป เย็ดนี่ ยังไง โธ่ธรรมดาที่ไหนอะ ยอด ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับ ได้กุ้งมาสิบกว่าตัว ได้ไหม ได้นะสิบกว่าตัว
ได้ ได้
ได้กุ้งนางครับส่วนใหญ่จะเป็นกุ้งนางครับ แล้วก็ได้ ได้กำกำ มาตัวหนึ่ง เฮ้ยอยู่ไหมอยู่ เฮ้ยอย่าให้รุดนะพี่นี่ปล่อยกุ้งตลอดเลย อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ นี่ฮะ ตัวใสๆโอ้ยสุดยอด ชอบแท้พี่นิดเนี่ยไซส์เนี่ย ข้างนอกก็กินครับ โอ้ ข้างนอกก็มีตัวครับ ไม่ใช่มีแต่ข้างใน นี่ไซส์สวยครับ
ผมจับได้นะผมจับได้
เออ
<laughs> ผมจับได้ บอกแล้วอย่าเอาตัวตัวใหญ่นี่เจ็บ
<laughs>
ดูดิ โอ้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  โอ้โอ้โอ้
นี่ ได้มาหนึ่งแต้มสะสมสะสม
โอ้
เฮ้ยใหญ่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  ตัวนี้ใหญ่พี่นิด ค่อยค่อยๆใจเย็นพี่ ตัวนี้ไซส์สวย กามกามแน่เลย อุ้ยดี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  กาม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 ครับ ไซส์สวยไซส์สวย อุ้ยดีดีดี โอ้ตัวเขียวปัด ตัวยังเขียว
อื
ฟบนี่โอ้ยตัวนี้ไซส์สวยเลย
ม
หมับเขาให้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอโชว์ในการจับกล้ามไง
หมับเขาให้ นี่โอ้ไซส์สวยครับผม อันนึงนะ ไหน
สาว
โอ้นี่ครับ โดนอีกแล้วครับ นี่ครับเรามุดเข้ามาข้างใต้แล้วครับผม ข้างนอกไม่ไหวครับนี่ข้างนอกร้อนมาก
เอา
ดูครับ ร้อนสู้ไม่ไหวครับก็เลยนี่ครับมุดเข้ามาข้างใน ก็ข้างในก็จะประมาณนี้ครับนี่ตลอดแนวเลย
หลังสาวหลังสาว
เลาะได้เรื่อยๆครับ พอมีตัวจับอยู่ครับ นี่พี่นิกก็นั่นครับ หย่อนสายหย่อน ส่วนผมนู่นครับโยนชิดกำแพงเลย กุ้งต้องเดินล้ออยู่แล้ว ปุ๊บโอ้โห นิ่งๆหน่อยลูกพี่ อืม
มันกินแบบ
ยุกยิกยุกยิกเหรอ
เออ ไม่เกาะแบบมันเกาะแล้วมันก็ปล่อย
เอาครับไปลุ้นกันต่อครับ ว่าจะเจอ ไซส์สวยๆอีกไหม เราได้ กามกามมาสองตัวแล้ว
วัดเลย สายโหด
ไซส์โห
อ๋อ เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวรุ่นรุ่น
เอาแล้ว
ตัวรุ่นรุ่นอ๋อ
อ๋อ
เครื่องติดเครื่องติดเราต้องติดเครื่องบ้างแล้ว ปรับเข้าให้
อ๋อ
นะครับ สุดยอด ใส่กระชังใส่กระชัง ป๊บ
อ๋อ โอ้แม่งไปทุกตัวเลยดีกว่า
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วครับ ดูแดดครับโอ้โหแดด ไม่เบาเลยครับ พอๆกับน้ำครับนี่ น้ำนี่อย่างเชี่ยวเลยครับ หลังจากที่เราเลาะริมเขื่อน
อ่ะถึงตะหม้อแล้ว
จนมาถึงตะหม้อครับนี่ตะหม้อก็ประมาณนี้ครับ นี่
แรงโคตร
น้ำแรงครับไม่รู้ว่าจะมีตัวจับหรือเปล่าครับ ลองจอดดูสักแป๊บหนึ่งเพราะว่า ออกข้างนอกไม่ไหวครับร้อน นู่นครับ หมายต่อไปครับ ร้านอาหาร ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับหลบแดดไปก่อน น้ำค่อนข้างแรงครับ นี่ครับ หมายกองหิน นี่ก็น้ำเห็นน้ำลงก็จะเห็นกองหินประมาณนี้ครับ เราก็ หย่อนข้างหลังเลยครับ
เนี่ยถึง
อยู่ไหม
อืมเนี่ย
นี่ครับเริ่มหย่อนแล้วครับ หลังจากที่ไปจอด หลบแดดพักใหญ่ๆผลสุดท้ายออกมาลุยแดดต่อ ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ครับ แต่น่ากินนะ โอ้ยสายสวยสายสวย อย่าหลุดนะ สามโมงไหม โอ้ยสายสวยนี่ ทำไมตัวนี้มันกรังอย่างเลย ไปอยู่ที่ไหนมา
ทั้งกลาง ทั้งกลางทั้งแก่ทั้งโอ้
โดนเขาแล้ว
โห สวยอีกแล้ว
โอ้ย ใจเย็นรู้รอบรอ รอใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น โอ
โอเค้
ย เข้าปากเข้าปาก เข้าปากเข้าปากนี่โอ้ยนี่ไง ได้อีกหนึ่งตัว ใสสวยใสสวยเฮ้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 ย เป็นยังไง อ่ามันไม่ถูกโฉลกกันเหรอ
อืม
อ่ะอ่ะ
ไอ้เหี้ย แม่ง
โอ้ย
เฮ้ยตาบอดไอ้เหี้ยปล่อย
เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
งดงามงดงาม
แจ๋ว
งาม ตัวนี้เกือบเกือบสองขีดเลย
ใช่เหรอ
อืม
ปากกระชัง ยอด ว้าว
กุ้งพี่นะหลุดเมื่อกี้เออ
ใช่ป่ะ กุ้งพี่หรือกุ้งผม
อืมกุ้งพี่
ดู ฟบ
ยี่ยกมันหลุด
นี่ ไอ้สวยๆปุ๊บนะครับ สุดยอด ใสสวยใสสวย
กุ้งพี่ดูดิตาแดงฟัดเลยเห็นไหม
บ้ากุ้งผมมีกล้าม
อืมไหน ละตัวสุดท้าย
อ่าตัวสุดท้ายมาแล้ว
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอำลา โอ้โหว้า
ว้า วตัวสุดท้ายครับผม
ว
นี่ตัวดำปัด
สุดท้าย เราฟัด
ฮ่าฮ่า เอาครับเดี๋ยวผม ไปสรุปยอดบนบกให้ดูครับว่าวันนี้ เราได้มากน้อยเพียงใดครับตอนนี้ก็ตัวสุดท้ายครับ เลิก
เลิก
เดี๋ยวไปเจอกันบนบกครับผม
เก็บ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงบกแล้วครับ ขนของขึ้นเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูกุ้งนะครับว่าเราจะได้ เยอะขนาดไหน
นี่มันกุ้งตายนี่หว่า
มีเหรอ
กินเห็นไง
ก็น่าตายอยู่พี่ นี่ครับตัวไซส์สวยเลย ตัวไซส์ตัวไซส์ ใส่น้ำเย็นก่อนมะแล้วค่อยขึ้นออกมาเรียง เดี๋ยวเทออกมาเลย เทเทเทเขายังอยู่อีกหลายตัว นี่ครับตัวเล็ก อันนี้ตัวเล็ก
มา เอาละ
ตัวเล็กครับ ตัวเล็กปล่อย เอาไปปล่อยครับผม ให้มันโตก่อน นี่ครับ ตัวนี้ นี่ไซส์สวย นี่สวย นี่ไซส์ดีครับ นี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ ได้ประมาณโลครึ่งได้ไหมพี่
อืมสองโลได้ฮะ
ประมาณโลโลครึ่งครับ ตีโลครึ่งไปก่อน นี่ผลงานของรวมของเราก็ตั้งแต่เช้า ยันเย็นครับ ครับ หากใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ผมแล้วก็พี่นิด ลาไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ